ไอเนียนมากไหม
หัวหอมหัวหอมหัวหอมสามสิบบาทเยี่ยมนี่เขียวนะ
ทุกคนเพลงเป็น ไอละเอียดมานี่ละเอียดนิดนะ
อืมเดี๋ยวย้ำเลย
พอพอพอไม่นี่ ได้เนียนมากเกินนี่ พอแล้วพอแล้ว
ค่าฮิตจังเขียวนะ
ใส่ใส่ยาไปได้แล้ว
อะไร
นี่ไม่มีเร็วเลี่ยมเลี่ยมเลย
เรียมเรียมเรียมเร็ว
ตัดไม่เร็ว ตัดหัวตัดด้านมาเลย มันมีอะไรอยู่ กุ้งมันนี่มันปกยากกุ้งมันเนี่ย
อย่างติดอยู่ในเขียวนี่อันนี้สีแดงนี่
มันจอดอยู่บนตี หรือไม่มาเลยมัน จับหน้าจอมาเลยนวด ตึงไอ้ที่แม่มันพอ ไอ้โน่ก็ตัดหมดลง
ทำความสะอาดได้ไหม
มาเนื่อยไป เดือดก้อนแล้วก็ใส่ดอกคอ นี่ เป็นบัด มันหนาวจนหนัก เทลงไปอยู่ในท้องแล้วมันจะมันมีน้ำนะ เดือดน้ำแล้ว รองอยู่ตรงไหน ดูไหม เดือดปบๆแล้ว กงปัดเดียวกระจกเล่มคอยกระจกกระกง น้ำไหนเนาะ ล้าง มีน้ำเม็ดเดียว ปล่อยให้เดือดให้ดีแล้วว่า น่ากินโอกาส ใส่ส้มเต็ม ต้มเกลือเอ็ดมาแกงส้ม มาต้มเกลือไม่ค่อยป้านแกงส้ม
อืม หม้อรัว
มันแล้ว
ว่าย ไม่ไม่เลย ไม่ไม่เก็ต
ไม่ไปมันหม้อโลลงใจว่าแกเปิดมันสักตีอะไรเงี้ยเตรียมได้ระบายออก
เราได้ก็ท้อ
เราก็พอได้กดไปกินนะเจ้าเราก็พอได้กิน ได้กดกันทุกคนนะ คำก้มวันไหนว่าอะไร ได้กดกัน
โอ้นี่รัว
มันรัวได้ไม่รัวมันนวลอะไรไม่น้ำยศอยู่กันละเออตดถม
จริงเลย ขายได้ไหมหม้อนี่
ใกล้เลยเศษเล็ก เสือโนมาติดติดอีกลานมันมีที่เขาได้เจอมาติดอยู่แล้วติดต่ำสมัครปลาหม้อ
ต่ำได้นี่แกซื้อมาแต่
เออเจอมาติดได้ ตั้งมาหม้ออย่างนี้ มันมีอะไรไว้ ว่าปลา อันนี้ก็ เต็มหมด
เอาท่านมาเปิดเจ้าไปเบาอันหวะ
เออมาเจ้า
เออว่า เออก็ได้มานี่เลยอ่ะซื้อแม็กเลยวันนี้ หนังอยู่ไม่
หอมหอมหอมคงกระจาย เราก็ยกกระทกเลยนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยมันเดือดสักพัก
รอ
ชิมเลยตีชิมมันบอเราก็มันตกจาเรา
รอก่อน
คงมันตกเร็ว ต้องไขว้กับมันชอบเลยคง
โอ้ยังเยอะ โอนเกลือไปอีกไหมลูกอ่ะ
ไม่ได้ชิมตี
ว่าก็จ้านนำ
ก็ใส่น้ำปลาแล้วกินไม่ได้เราเจ็บหลัง แล้วก็กินเค็มใส่น้ำปลาไป
หม้อก็เถือนั่นมา
เอ้ย
หม้อก็เถือได้มาติดแต่อย่าทิ้งเพื่อได้มั้ย
มันมีที่ ก็ใกล้อยู่ที่ด่านเราไหม ได้มั้งไหมมันยก
อ่ะ
โอ้ยยกเลือดก็
ต้องยกไม่ไหวตรงนั้นให้เด้อก็ยกไป
เลือด ตายเก็บจอง มาได้สิบนาที โอเคพอเลือดก็จบ รายการ
ข้าวนี่ไป ไปอย่างนั้นดิ